แบบนี้กูอยู่รอดแน่กูรอดแน่กูรอดแน่ตีแล้วก็ถอย โอ้โหโอ้แม่งอู้ตายแน่ตายแน่กูตายแน่อุ้ย รอดแม่งโคตรเทพเลยว่ะ
มาซื้อยากันดีกว่า ยาที่ผมจะซื้อแน่นอนมันก็ต้องเป็นยาที่กากที่สุด <laughs> แม่งเงินไม่พออีกเย้ยได้ยามาเจ็ดขวดกับมานาอีกขวดเดียวแม่งเอ้ยใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว skill up เป็นเลเวลสี่สิบสี่ แบบแบบว่าผมก็คิดว่าตัวเองโหดมากแล้วนะเอาล่ะทีนี้เราก็มาทดสอบสังหารโหดมัมมี่ เดี๋ยวลูกพ่อลอง train มันหน่อยดิ อุ้ย train มันไม่ได้แม่งมัน train กูแทนตตอนนี้ยัง train ไม่ได้กลับก่อนดีกว่าไม่รู้ทำไมพูดคำว่าไม่ได้แล้วมันมันลิ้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 นพันกันคุยอะไรเนี่ยสงสัยกันละสิว่าทำไมกูถึงได้ train นานขนาดนี้มันคือการติดกระดุมเม็ดแรกยังไงล่ะมึงเคยดู Light Cone ไหมเห็นไหมถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกแล้วก็มันก็จะแบบว่าโดนมอนตีเจ็บๆแบบไอตัวเวลสิบเอ็ดข้างๆกูเนี่ยระหว่างนี้เราก็ทำการเร่ง speed เพื่อดูความคืบหน้าก้าวหน้าของเรากันนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็มี สี่สิบเก้า melee แล้วก็ สี่สิบเก้า defense โอ้ตอนนี้เป็น ห้าสิบ melee แล้วนะครับก็ถือว่าโหดจัดมาก ดูเหมือนว่าทะเลทรายก็รองรับความโกรธเกรี้ยวและโหดเหี่ยวโอ้กูเป็นควายเลยของกูไม่ได้นะครับผมก็เลยย้ายสถานที่มาฟาร์มที่กอบลินแทนนะ ระหว่างทางที่ผมเดินทางมากอบลินนะครับก็มีพ่อค้าเดินตามก้นมาแล้วก็มาเสนอขายของให้ผมแต่ว่าตอนนี้ผมมีทองแค่หนึ่งร้อยโกนะครับ ผมบอกมันไปแบบนั้นแต่ว่ามันก็อุตส่าห์ใจดีนะครับมันลดราคามาให้เหลือสี่ร้อยโก แบบว่าระหว่างการคุยกันเนี่ยมันบอกว่า <laughs> นี่คือลดราคาถูกกว่าในพ่อค้าใน shop อีกนะเว้ยมันบอกกูแบบนี้นะ เห็นว่าพ่อค้าขายตรงมันมีความพยายามมากพอสมควรนะครับผมก็เลยมาพยายามด้วยเหมือนกันด้วยการฟาร์มต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อหาเงินไปซื้อของจากมันนั่นแหละ ก็ตอนนี้อยู่ในโซนกอบลินมันก็จะ drop ของง่ายหน่อยนะครับแต่ว่า item แต่ละชิ้นมันก็ราคานั่นแหละ ระหว่างร้อยโกนะ <laughs> ราคาถูกดูพ่อค้าแม่งวิ่งตามกูไม่หยุดเลย <laughs> บอกว่าความพยายามแม่งสูงมากมันจะขายของให้ได้อะ ก็นะครับเห็นแก่ความพยายามของพ่อค้านะครับ ผมก็เลยเดินมาที่เมืองเพื่อมาขายของนะครับแล้วก็จะซื้อของจากมันนะ <laughs> แม่มึงตามกูสุดล่าฟ้าเขียวเลย <laughs> แบบมันตามไม่ห่างเลยนะครับมันไม่หนีไปไหนเลย ก็นะเอาละตอนนี้ก็ น่าจะเงินพอแล้วนะครับได้ item มาหลายชิ้นแล้วก็ทำการขายไปอะไรวะเนี่ยโอ้แม่งทำไมถูกจังวะชิ้นละสี่สิบโกเองนะ อย่านะเว้ยอย่าเพ้อขายชิ้นละห้า ไหน shop เมื่อผมอยากได้กระเป๋านะ นั่นได้แล้ว ก็ขอบคุณมาหน่อยก็แล้วกันแท้งแมน ก็ซื้อกระเป๋ามาในราคาสามร้อยโกนะครับมันมันมันลดราคาให้ผมมานะเพราะว่าผมไม่มีตังค์เราก็กลับมากันที่ทะเลทรายอีกครั้งนะครับกลับมาที่มัมมี่ครั้งนี้กะว่าจะฟาร์มมัมมี่เลยนะเพราะว่ามันตีมัมมี่ไม่เข้าด้วยดาบ เอ ที เค ห้านะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำการฟาร์มต่อเมืองต่อต่อต่อเนื่องให้ level up นะครับแล้วก็ถือเป็นการอัพ melee ไปในตัวด้วยก็จะทำให้แบบว่าผมแข็งแกร่งมากขึ้นที่จะสามารถใช้ดาบห้าโจมตีมันได้นะ เลเวลจะอัพแล้วอัพหน่อยลูกพ่อเออนั่นแหละกูฟาร์มจนหลอนแล้วแม่ง อัพสักที อีกนิด อีกนิด อีกนิดเดียว ห้าสิบเก้า หกสิบ เอ้ย ตอนนี้ก็ได้ หกสิบ มิลลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นการทดสอบ damage สุดขั้นเทพของผม เข้า เข้าเอ้ยหนึ่ง damage แม่งอย่างโหดสัตว์ drop ของ drop ของด้วย เก็บไม่ได้กระเป๋ากูเต็มอีก โอ้โห ต้องทิ้งของกากๆไป ทิ้งดาบแม่งไปก็แล้วกัน เนี่ย แล้วก็เก็บของมา มาดูกันซิว่าการฟาร์มครั้งนี้จะทำให้เรามั่งวิ่งไปไหนวะเนี่ย เราจะสร้างความมั่งคั่งได้มากขนาดไหนกัน ตริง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 งงละสิว่ากูทำเสียงเมื่อกี้ทำไมนะ คิดซะว่าเป็นเอฟเฟกต์สำหรับการขายของ ได้มา สองพัน ดอลลาร์เราก็จะทำการซื้อยามาทั้งหมดเลยนะครับ เป็น mana กับยา เอช พี ก็อย่างละ ยี่สิบ ขวดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการพักสายตาสักครู่หนึ่งด้วยการ train ออฟไลน์ไวอย่างกับภาพตัดก็กูตัดมาจริงๆ ตอนนี้เราก็ได้ skill มาที่ หกสิบเอ็ด skill แล้วนะ อุตส่าห์ฝึกมานานขนาดนี้แล้ว <coughs> ยังไงก็ขอแบบว่าไปโชว์โหดที่ assassin หน่อยก็แล้วกันนะครับ ทีแรกว่าจะรอให้ถึงสัก หนึ่งร้อย skill แล้วเราค่อยไปกัน แต่ว่าตอนนี้ขอ เฮ้ย อย่าเกะกะพี่ ขอลองงัดหน่อย อุ้ยแรงด้วยไอ้ศาสตร์ได้ยามาขวดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสิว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 ขอโทษทีพอดีพี่แล้วอุ้ยแม่งเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยอื้อหือเฮ้ยโอ้ยไอเวรนี่มันยืนชิวเลย ขอหน่อย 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 ขอปั่นป่วน ขอปั่นป่วน เฮ้ย ไงละมึง อย่างแรง กูให้หมด กูให้หมด มาเลย อุ้ยมานะ <laughs> กูปั่นแบบ อุ้ย skill up เท่าไหร่วะเนี่ย หกสิบสองมิลลี่แล้ว คือแบบกูปั่นทีเดียวแม่ง mana กูหายไปครึ่งหลอด โคตรสิว โคตรสิว โคตรสิวเซียน easy แม่ง อุ้ยได้กางเกง แต่เราไม่ใส่กางเกง เราชอบล่อนจ้อน อือหือกูไม่ไม่ได้ใส่เกราะอะไรเลย ใครวะเนี่ย มันมากันเป็นปาร์ตี้เลย แต่ไม่เป็นไรเราคือ solo player ยังไงล่ะ โซโล่ไอ้หนุ่มชุดฟ้า โซโล่ ไงล่ะ โอ้โห ตกใจละสิ ไอ้เวร เห็นกูเลเวลแค่นี้แต่กูบวกกับเออตัว assassin ได้เนี่ยเวลยี่สิบเก้าพอดี ไงล่ะมึง ขอขอสักที อึ้งทึ่งไปเลยสิ กูโหดขนาดนี้ ไงล่ะศาสตร์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาให้หมด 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 มาให้หมดนี่เฮ้ย กูตบได้หมดเลยนะตอนนี้เนี่ย ใส่เดี๋ยวได้ อุ้ย โอ้กูนึกว่าของ rare ลืมไป ไอ้นี่มันจะมี rare ที่ไหนหรอมันมันมีแต่ของกากๆทั้งนั้นเลย เอาล่ะ ไหนไหนอื้อหือเส้นทางยังอีกยาวไกล ยากูเหลืออยู่ห้าขวด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราโหดอยู่แล้ว เราจะ up level แล้ว เดี๋ยว up level ทั้งเลือดทั้ง mana กูก็เต็มหลอดอีกอื้อหือแต่ mana กูกดสามทีหมดอะ ขอ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ ได้ mana มา ได้ mana มา เฮ้ยอุ้ยแต่ยาไม่ drop เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเวรละมึงยากูเหลือสองขวดแต่ไม่เป็นไรพี่โหดพี่ไม่สนพี่ไม่สนเดินหน้าอย่างเดียวกูถอยไม่ได้แล้วไงถอยกูก็ตายอยู่ดี ขอเน้นเน้น ขอเน้นเน้น เอ้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมกูอุ้ยแม่งยากูเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวอู้นึกว่าลืมอัดแม่ง ยากูเหลือศูนย์ขวด ศูนย์ขวดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าพี่มี skill พระเอก ใช้วิธีนี้กึบยิงอุ้ยยิงถุย กูต้องฟันดิว่าฟันแล้วก็ถอย เดี๋ยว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 เรามี step step พอดีว่ายาหมดแม่งถังแตกขั้นสุดฟันปุ๊บถอยอือเจ็บนิดนึงถอย อะจึกถอยปิ้ว อะปิ้วโอ้โหเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ขอนิดนึงอืออือเฮ้ยกดพลาดกดพลาดอืกดโดนตัวเองทำไมเนี่ยขอสักทีหนึ่ง ซื้อปี ตีแล้วถอย เฮ้ยเดี๋ยวตีแล้วก็ถอยแบบนี้กูอยู่รอดแน่กูรอดแน่กูรอดแน่ตีแล้วก็ถอย โอ้โหแม่งกูตายแน่ตายแน่กูตายแน่อุ้ย รอดแม่งโคตรเทพเลยว่ะ ทำไมกูเทพแบบนี้วะเนี่ย ตีแล้วก็หลบอู้หูแม่งพลาดนิดเดียวเอง เอ้ย เอาล่ะนี่ก็ถือเป็นการแบบว่าฝึกฝนเล็กๆน้อยๆนะแม่งโคตรเทพเลยศาสตร์เอาไว้เจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปก็แล้วกันนะไปละ